Hello everyone, welcome to English Time. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง Fun Games ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเกมส์ต่างๆ ที่สนุกสนานกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีเกมส์อะไรบ้าง จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำศัพท์กิจกรรมต่างๆ ได้ 2. นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์กิจกรรมต่างๆ ได้ และข้อ 3 นักเรียนสามารถพูด ถาม และตอบเกี่ยวกับกิจกรรมที่ตนเองสนใจได้ New words คำศัพท์ใหม่ๆ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ในบทเรียนนี้กันค่ะ Checkers, checkers. Chess, chess. หมากรุก Darts, darts. ปาลูกดอก Puzzles, puzzles. เกมปริศนา Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. เป่ายิงฉุบ Bingo, bingo. Dominoes, dominoes. คราวนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึก เวลาเราเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ Exciting, exciting. น่าตื่นเต้น Easy, easy. ง่าย Difficult, difficult. ยาก Boring, boring. น่าเบื่อ Fun, fun. สนุก Conversation, conversation. บทสนทนา คราวนี้เรามาเรียนรู้บทสนทนา การพูดคุยเกี่ยวกับการเล่นเกมต่างๆ ดีกว่าค่ะ Do you like to play chess? Yes, I do. Why do you like it? I like it because it's fun. จากบทสนทนานะคะ ผู้ชายถามผู้หญิงว่า Do you like to play chess? คุณชอบเล่นหมากรุกใช่ไหม ผู้หญิงก็เลยตอบว่า Yes, I do. ใช่ ฉันชอบ ผู้ชายก็เลยถามต่อ Why do you like it? ทำไมคุณถึงชอบล่ะ I like it because it's fun. ฉันชอบก็เพราะว่ามันสนุกนะสิ Do you like to play bingo? No, I don't. Why not? I don't like it because it's boring. จากตัวอย่างบทสนทนาที่สองผู้ชายถามผู้หญิงว่า Do you like to play bingo? คุณชอบเล่นบิงโกไหม ผู้หญิงตอบว่า No, I don't. ไม่ ฉันไม่ชอบ ผู้ชายก็เลยถามต่อว่า Why not? ทำไมถึงไม่ชอบล่ะ ผู้หญิงก็เลยตอบว่า I don't like it because it's boring. ฉันไม่ชอบก็เพราะว่ามันน่าเบื่อนะสิ Let's practice. Let's practice. เรามาฝึกฝนโดยการดูรูปภาพและเติมคำในบทสนทนาให้สมบูรณ์กันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนดูรูปภาพ และเติมคำในบทสนทนาข้อ 2 และข้อ 3 ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถทำลงในสมุดภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ Wrap up. Wrap up. เรามาสรุปบทเรียนนี้กันดีกว่าค่ะ โดยให้นักเรียนเรียงคำศัพท์ชื่อเกมต่างๆ ต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอบถูกกี่ข้อกันบ้างเอ่ย มาดูกันนะคะ คำแรกคำว่า chess chess C H E S S chess หมากรุก คำที่สอง darts darts D A R T S darts ลูกดอก คำที่ 3 bingo bingo B I N G O bingo คำที่ 4 puzzles puzzles P U Z Z L E S puzzles เกมปริศนา และคำที่ 5 dominoes dominoes D O M I N O E S dominoes เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์และบทสนทนาเกี่ยวกับเกมต่างๆแล้ว นักเรียนรู้หรือยังคะว่าตัวเองชอบเกมอะไรที่สุด และเพราะอะไร เจอกันใหม่ในชั่วโมงภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย